ค่ะ อันนี้ก็คือความยาวของตัวเสื้อที่ถักมาได้ถูกใจแล้วนะคะ เสร็จแล้วอันก็จะชายเสื้อนะคะ ต่อไป ชายเสื้อก็จะควักข้างหน้า สลับกับควักข้างหลังค่ะ ค่ะ ควักหน้าสลับกับควักหลังไปเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าพอดีตรงตัวเสื้อใหญ่มาก ก็กลัวว่าชายเสื้อเขาจะไม่จำเข้านะคะ ก็เลยจะควักทีสองหลัก สลับกับหนึ่งหลักนะคะ ควักหลังแค่หนึ่งหลักค่ะ แต่ว่าควักหน้าจะสองหลักแบบนี้ค่ะ เพราะว่าอันได้เสื้อตัวใหญ่นะคะ กลัวเอวไม่จำเนี่ยค่ะ นะคะ วนไปเรื่อยๆค่ะ แต่ถ้าท่านที่ถักได้ตัวพอดีนะคะ ก็ไม่จำเป็นต้องควักสองหลักนะคะ ควักทีละหนึ่งหลักได้เลยตรงดอกนี้อันก็จะควักแค่หนึ่งหลักนะคะ สลับกันไปเรื่อยๆ ควักข้างหน้ากับควักข้างหลัง อันนี้ข้างหน้า แล้วก็ควักข้างหลัง ค่ะ เสร็จแล้วพอได้ลายเรียบๆ ก็ควักข้างหน้าสอง สองหลักทีเดียวนะคะ รวบเข้าหากันเลย แล้วก็ควักข้างหลังแบบนี้ค่ะ อันนี้ได้ความยาวเท่าที่ต้องการแล้วนะคะ แล้วเราก็จะทำชายเสื้อ เป็นลายที่ควักข้างหน้ากับควักข้างหลังไปเรื่อยๆค่ะ ให้เอวจำเข้าค่ะ แขนเสื้อด้านนี้ อันนี้คือหลังจากที่เพิ่มใต้วงแขนแล้วนะคะ เราก็ถักเพิ่มความยาวไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะ แต่ว่าตรงใต้วงแขนของอันแบบอยากให้เล็กลงอันก็ลดหลักลงด้วยนะคะ อย่างถ้าสมมติว่าหลักนี้เราถักตรงมาไปเรื่อยๆ แล้วเสร็จแล้วก็พออยากให้เขาลดให้เอวจำเข้านะคะ ให้เอวคอดเข้าไปนะคะ ก็เลื่อนจากปกติเราเคยเริ่มตรงนี้ เราก็ขยับเข้ามาเริ่มตรงนี้นะคะ แต่ไม่ได้ทุกแถวนะคะ ก็สองแถวทำทีนึงอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ สองแถวแล้วก็ขยับมาจบตรงนี้ค่ะ สองแถวทีนึงแล้วก็ขยับมาจบตรงนี้แบบนี้ค่ะ เขาก็จะเล็กลงแบบนี้ แถวแรกนะคะ แถวแรกของเก็บชายเสื้อ แล้วก็แถวต่อไปจริงๆก็จบเหมือนกันนั่นแหละค่ะ พอเราวนมาจบงานนะคะ จบงานที่ตรงนี้เราก็ต่องาน ต่องานเหมือนปกติอะละค่ะ เสร็จแล้วเราก็ขึ้นโซ่สาม ควักข้างหน้าเหมือนเดิมค่ะ พอเรามาจบตรงนี้ใช่ไหมคะ ก็ควักข้างหน้าเหมือนเดิม แล้วก็ควักข้างหลังเหมือนเดิม ตามลายเดิมอะนะคะ เขาก็จะเป็นนูนๆขึ้นมา ขอบเอวค่ะ จะกี่แถวก็ได้เนี่ยค่ะ ควักข้างหน้าแล้วก็ควักข้างหลังอะนะคะ จะกี่แถวก็ได้แล้วแต่ว่าเราอยากได้ขอบเอวยาวแค่ไหนนะคะ ห้าแถว เจ็ดแถว สิบแถว สิบเอ็ดแถว แล้วแต่เราชอบได้เลยค่ะ เสร็จแล้วพอจบขอบเอวได้ความยาวเท่าที่ต้องการ เราก็มาเชื่อมต่อกับจุดเริ่มต้นงาน แล้วก็โซ่หนึ่งตัดไหมเก็บปลายไหมเข้าไปในงานได้เลยนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราก็จะไปวิธีถักต่อแขน อันถักต่อแขนเสร็จไปหนึ่งข้างแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ก็ต่อแขนเป็นลายสับปะรดเหมือนเดิม แล้วก็จ้ำ จ้ำปลายแขนนะคะ